ใหญ่ นี่นี่นักข่าวอะไรเนี่ย
ป้าบุญเลี้ยงแซ่ตัน ขายกับข้าวอยู่หน้าวัดศรีเอี่ยม ย่านบางนา กรุงเทพมหานคร มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว และเมื่อสองเดือนก่อน ในขณะที่ป้าบุญเลี้ยงกำลังทำกับข้าวให้ลูกค้าที่มาใช้บริการตามปกติ ก็มีกลุ่มคนใส่ชุดคล้ายเจ้าหน้าที่ติดตั้งเคเบิล ขอขึ้นไปบนเสาไฟ
ก็ได้แต่มองว่าเห็นเขาเอาบันไดพาดไง ก็ได้แต่บอกว่า ทำอะไรเขาบอกว่าเดินเอาสายเคเบิลก็แค่นั้นแหละจบเลยก็ไม่ได้สนใจอะไรเงี้ย
จำหน้าไม่ได้ด้วย
จำไม่ได้เลย พระมานั่งฉันข้าวก็บอกอาจารย์เถิบเถิบมาหน่อยเดี๋ยวครีมจะหล่นใส่ก็เราไม่รู้ไงแล้วเขาตัดตรงนี้เสร็จปุ๊บ เขาก็ไปตัดข้างนอกแต่ก็เห็นสายไฟเขาลากออกไปเราก็ไม่รู้อ่ะคิดว่าสายอะไรเขาเป็นดำๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้สนใจ
หลังจากนั้นแล้วเป็นยังไงฮะไฟมันดับหรือว่าไงฮะ
อ่า ไฟดับไฟที่เขาจะเผาศพอ่ะมันมันไม่พอไงมันต้องใช้ไฟเยอะอย่างเงี้ย
สายไฟบริเวณหน้าวัดศรีเอี่ยมจุดนี้นะครับเป็นจุดที่คนร้ายนั้นได้ตัดเอาทองแดงในสายไฟเปลี่ยนไปเป็นตะกั่วครับและด้วยความที่วัดนี้เป็นวัดที่ใช้กำลังไฟฟ้าสูงไม่ว่าจะเป็นใช้ในการเผาศพหรือว่าใช้ในการอยู่อาศัยของพระภิกษุสงฆ์ก็ดีที่มีจำนวนอยู่ในวัดนี้ถึงกว่า แปดสิบ รูปก็ทำให้ตัวตะกั่วที่เป็นตัวนำไฟฟ้าที่โจรนำมาเปลี่ยนนั้นไม่สามารถที่จะนำไฟฟ้าได้ดีเท่าที่ควรก็ทำให้ในเย็นวันนั้นไฟดับทั้งวัดทีเดียวครับ
ในปีนี้วัดศรีเอี่ยมถูกโจรตัดสายไฟมาแล้วถึงสองครั้ง ครั้งแรกถูกตัดในตอนกลางวันแสกๆ และครั้งที่สองถูกตัดในตอนกลางคืน
เพราะวันนั้นเป็นยามวิกาลประมาณตีสอง
อืม
ช่วงนั้นพระสงฆ์และสามเณรก็จำวัดกันหมด
อืม ครับ
แล้วก็ไฟเกิดดับทั้งวัด พระก็เกิดตื่นที่ใช้พัดลมใช้อะไรก็ออกมาเออไฟดับทั้งวัดก็มีเสียงเอะอะกันพระเณรก็
ครับ
ลุกขึ้นมา ประมาณตีสอง ทั้งวัด
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปดูสายไฟ สายไฟครั้งนี้ยิ่งหนักกว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วตัดไปสองเส้น
ครับ
แต่ครั้งนี้ สายไฟที่จะลงหม้อ มาแปลง
ครับ
ทั้งหมดสี่เส้น
เมื่อถูกโจรตัดสายไฟหน้าวัดและสร้างความเดือดร้อนมาแล้วถึงสองครั้ง ก็ทำให้ทั้งพระและชาวบ้านเริ่มกังวลว่าจะมีครั้งที่สามและสี่ตามมาหรือไม่ ทีมงานของเราเดินทางไปสอบถามเรื่องนี้กับเจ้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนสน.บางนา ตำรวจให้เพียงข้อมูลว่า เจ้าอาวาสวัดศรีเอี่ยมเพียงแค่โทรมาบอกกับผู้กำกับสถานีตำรวจ แต่ไม่ได้เข้ามาแจ้งความไว้แต่อย่างใด จึงไม่ขอให้สัมภาษณ์กับทางทีมงาน
น้องอย่าเพิ่งถ่ายนะ
และบอกด้วยว่าตำรวจได้เคยลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว ยอมรับว่าจับคนร้ายได้ยาก ปัจจุบันทั้งชาวบ้านและพระสงฆ์ต้องช่วยกันสอดส่องดูแลชุมชนกันเอง โดยสังเกตคนที่มีพฤติกรรมแปลกๆ หากเดินป้วนเปี้ยนแถวเสาไฟฟ้าก็ต้องเข้าไปไถ่ถาม และไม่ปล่อยปละละเลยให้คนที่แอบอ้างว่าเป็นหน่วยงานบริการต่างๆ ขอขึ้นเสาไฟฟ้าโดยง่าย เป็นไปได้ต้องขอดูบัตรเพื่อยืนยัน ธัญพิสิษฐ์ เลิศบำรุงชัย ชีพจรข่าว รายงาน